คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เปรียบเทียบเกาหลีใต้กับประเทศไทยในการจัดการเรื่องของสแกมเมอร์ในกัมพูชานะครับ บอกว่าเกาหลีใต้ถึงขนาดให้เป็นวาระแห่งชาติ ส่วนไทยเป็นวาระเงียบ นายกอนุทินกับเรื่องโจรสแกมเมอร์ฝีมาแตกเอาตอนนี้พอดี กลับมัวแต่แย่งชิงงูเห่า โยกย้ายข้าราชการ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าหลายเท่านัก รัฐบาลนี้มีเวลาอยู่อย่างจำกัด เพิ่งได้อำนาจมาแทนที่จะไปช่วยประชาชนที่ถูกหลอกจากกัมพูชา หรือทำการยึดทรัพย์พวกแก๊งสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนไทยไปฟอกเหมือนกับที่อเมริกาทำ กลับเอาเวลาไปจัดวางตัวสส จีนเกาหลีใต้อเมริกาอังกฤษกำลังเปิดแนวรบสงครามสแกมเมอร์ กัมพูชาตอนนี้อาการหนักสุดๆ ฮุนเซนใกล้ถึงวาระสุดท้าย รัฐบาลอนุทินต้องถือโอกาสนี้ร่วมสหบาทา จัดการกัมพูชาเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่ตอนนี้นายกอนุทินยังดูงงๆ หากทำเรื่องนี้ให้เกิดมรรคผลคะแนนจะเทมาเองโดยไม่ต้องออกแรง แต่ทำงานไม่เป็น โจรสแกมเมอร์เป็นไฟต์บังคับให้นายกหนูต้องทำงาน ไปจัดการกวาดครม.ตัวเองเสียก่อน อย่าเพิ่งไปฝันถึงสมัยหน้าให้มากนะครับ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจะพังเอาง่ายๆ